ปล่อยวางคือการปลดปล่อยจากสิ่งที่ยึดติดและทิ้งสิ่งที่ทำให้เราติดข้องกับความทุกข์หรือความวิตกกังวลในชีวิต เป็นการยอมรับความจริงของชีวิตในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดความสูญเสีย หรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทุกขณะของการมีชีวิตอยู่ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการหลีกหนีจากปัญหาหรือการละทิ้งความรับผิดชอบ แต่มันคือการที่เราเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้คงอยู่ถาวรทุกสิ่งมีการเกิดขึ้นและดับไปตามกาลเวลาดังนั้น เมื่อเราไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆมากเกินไปเราจึงสามารถมีอิสรภาพจากความทุกข์ที่เกิดจากการคาดหวัง หรือการยึดมั่นในสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ตัวอย่างที่ชัดเจนของการปล่อยวางคือการไม่ยึดติดกับความคาดหวังในชีวิตอาทิ คาดหวังว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จในทุกๆด้านหรือเราจะต้องมีชีวิตที่ไร้ความทุกข์ การยึดติดกับความคาดหวังเหล่านี้มักจะนำไปสู่ความผิดหวังเมื่อสิ่งที่เราคาดหวังไม่ได้เป็นไปตามที่คิด การปล่อยวางคือการยอมรับว่าทุกๆสิ่งมีขึ้นมีลง และการเผชิญหน้ากับชีวิตอย่างเข้าใจ คือการรู้จักปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามธรรมชาติ การปล่อยวางยังเป็นการพัฒนาความเข้าใจในตัวเองว่าเราคือใคร และสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องสูญเสียตัวตน การเข้าใจในตัวเองช่วยให้เรามีความสงบในจิตใจ และการปล่อยวางทำให้เราสามารถเปิดใจให้กับประสบการณ์ใหม่ๆ โดยไม่ถูกปิดกั้นด้วยความกลัวหรือความกังวล การปล่อยวางไม่ได้เป็นเพียงแค่การหยุดการยึดติดกับสิ่งต่างๆ แต่ยังเป็นการฝึกให้เรารู้จักความสงบภายในการที่เราสามารถหยุดวิ่งตามสิ่งต่างๆ ที่ทำให้เราวิตกกังวลเราก็จะพบว่าในความสงบนี้มีความสุขที่แท้จริงอยู่ในสิ่งที่เป็นอยู่ ปล่อยให้ตัวเองได้รับความสุขจากความเงียบสงบในขณะนี้ มากกว่าการไปแสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอกที่ไม่แน่นอน การปล่อยวางยังเป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน การปล่อยให้ทุกสิ่งล่วงเลยไปโดยไม่ต้องห่วงสิ่งที่ผ่านมา หรือวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเมื่อเราสามารถปล่อยวางได้เราก็จะสามารถรู้สึกถึงอิสรภาพที่แท้จริง ความรู้สึกของการปลดปล่อยจากภาระต่างๆ และปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามกระแสธรรมชาติ ปล่อยวางจึงเป็นอิสรภาพที่มาจากภายในมันไม่ได้หมายถึงการหลีกหนีจากชีวิตหรือปัญหาต่างๆ แต่หมายถึงการยอมรับชีวิตในทุกๆด้านอย่างเข้าใจ การปล่อยวางทำให้เราเป็นอิสระจากความคิดหรืออารมณ์ที่ผูกพันเราไว้กับอดีตหรืออนาคต ช่วยให้เราได้สัมผัสความสงบและความสุขในทุกๆขณะของชีวิต ในโลกที่หมุนเร็วความเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีวันหยุดและความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุด เรามักถูกความคาดหวังความกลัวความผูกพันและความอยากควบคุมพาให้ใจวุ่นวาย จนบางครั้งก็ลืมไปว่าแก่นของความสงบอาจไม่ได้อยู่ที่การได้ทุกสิ่งที่ต้องการ แต่อยู่ที่การปล่อยวางสิ่งที่เราแบกโดยไม่รู้ตัวต่างหาก คำว่าปล่อยวางฟังดูง่ายแต่ทำยากเป็นคำธรรมดาที่มีพลังมหาศาล หากใครเข้าใจอย่างลึกซึ้งและฝึกปฏิบัติอย่างจริงจังจะพบว่า นี่คือกุญแจสำคัญในการเปิดประตูสู่ความสงบภายในใจและการมีชีวิตที่เบาสบาย ปล่อยวางคืออะไร ปล่อยวางในทางธรรมไม่ใช่การละทิ้งหรือหนีปัญหา แต่คือการวางใจอย่างรู้เท่าทันในสิ่งที่เกิดขึ้นคือการรู้ว่าอะไรควรถือไว้อะไรควรวางลง ปล่อยวางคือภาวะที่ใจไม่ติดข้องไม่แบกสิ่ง ที่ไม่จำเป็นและไม่กอดรัดสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เปรียบเสมือนคนถือกระเป๋าหนักเดินทางไกลหากไม่รู้จักวางบ้าง ย่อมเหนื่อยอ่อนล้าโดยไม่จำเป็นในทางตรงกันข้ามคนที่รู้จักวางในเวลาที่เหมาะสม ย่อมเดินต่อไปได้อย่างสงบและมั่นคงกว่า ทำไมปล่อยวางจึงสำคัญ หนึ่ง เพราะทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ทุกอย่างในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงทรัพย์สินความสัมพันธ์สุขหรือทุกข์ ล้วนเป็นของชั่วคราวไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราได้ตลอดไปหากเราฝืนเกาะเกี่ยวไว้ ย่อมเจ็บปวดเมื่อต้องพลัดพรากการปล่อยวางจึงเป็นการอยู่กับความจริงของชีวิตโดยไม่ทุกข์กับมัน สอง เพราะความยึดคือรากของความทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่ายึดมั่นถือมั่นคือที่ตั้งแห่งทุกข์เมื่อเรายึดว่า คนนี้ต้องเป็นแบบนี้งานนี้ต้องสำเร็จแบบนี้ชีวิตต้องเป็นอย่างใจเสมอ เราจะทุกข์เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามหวังการปล่อยวางคือการคลายความยึดให้เหลือเพียงความเข้าใจ สาม เพราะชีวิตไม่ใช่เรื่องของการควบคุมเสมอไป หลายครั้งที่เราพยายามควบคุมทุกสิ่งให้เป็นอย่างใจแต่ความเป็นจริงคือ ไม่มีใครควบคุมโลกได้ทั้งหมดการยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วทำดีที่สุดในสิ่งที่ควบคุมได้คือทางสายกลางที่พาใจเราสงบขึ้น ปล่อยวางอย่างไร หนึ่ง เริ่มจากการรู้จักตัวเอง สังเกตดูว่าเรากำลังยึดอะไรอยู่อะไรที่เราแบกไว้จนหนัก โดยไม่รู้ตัวอาจเป็นความโกรธความผิดหวังความกลัว หรือแม้แต่ความรักที่คาดหวังเกินไปการปล่อยวางเริ่มจากการเห็นก่อนไม่ใช่การผลักไส สอง ยอมรับความจริงของสิ่งนั้น เมื่อเห็นแล้วต้องกล้ายอมรับว่าสิ่งที่เรายึดนั้นไม่จีรังไม่แน่นอน และไม่ควบคุมได้เสมอเช่น ยอมรับว่าคนที่เรารักอาจไม่เป็นอย่างที่หวังหรือว่าสถานการณ์นี้อาจไม่ได้จบอย่างที่เราคาดไว้ สาม ฝึกวางใจให้เป็นกลาง วางใจอย่างไม่เอ็นเอียงไม่หลงไปกับสุขหรือทุกข์ไม่ผลักไสหรือไขว่คว้าเกินไป ฝึกใจให้เป็นผู้ดูมากกว่าจะเป็นผู้ถูกดึงดูดโดยอารมณ์หรือความคิด สี่ ฝึกเจริญสติ การมีสติช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันไม่หลงไปในอดีตหรืออนาคต เมื่อใจอยู่กับขณะนี้จะรู้ทันอารมณ์ได้เร็วและเลือกปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ห้า พิจารณาธรรมะเป็นเครื่องเตือนใจ คำสอนของพระพุทธเจ้าเช่นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เราเห็นว่า การยึดถือใดๆล้วนแต่พาให้ใจเราทุกข์การพิจารณาธรรมะช่วยให้เกิดปัญญาในการวาง การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้แต่มันคือการเข้าใจชีวิต หลายคนเมื่อได้ยินคำว่าปล่อยวาง มักเข้าใจผิดว่าเป็นการยอมแพ้ต่อชีวิต เป็นการถอยหนีหรือเป็นภาวะของคนหมดแรงไร้จุดหมายแต่แท้จริงแล้ว การปล่อยวางตามแนวทางของธรรมะนั้นมิใช่การยอมแพ้แต่อย่างใด หากแต่เป็นปัญญาที่เกิดจากความเข้าใจอย่างลึกซึ้งต่อธรรมชาติของชีวิตต่างหาก การปล่อยวางคือการเห็นความจริง การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าไม่ทำอะไรเลยหรือเลิกแสวงหาความดีงามในชีวิต แต่คือการทำอย่างเต็มที่แล้วรู้จักวางใจให้เป็นเมื่อถึงเวลา เห็นว่าทุกสิ่งไม่แน่นอนไม่จีรังยึดถือมากก็ทุกข์มากเมื่อรู้เช่นนี้แล้ว ใจจึงสามารถคลายจากความยึดติดที่ก่อทุกข์ได้ คนที่ปล่อยวางได้คือคนที่เข้าใจความเป็นไปของชีวิต อย่างท่องแท้ไม่ใช่คนที่อ่อนแอแต่คือผู้ที่แข็งแกร่งในทางจิตใจเพราะเขาเข้าใจว่า เราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งในโลกนี้ได้แม้เราจะพยายามมากเพียงใด แต่ก็มีสิ่งที่อยู่นอกเหนืออำนาจของเราเสมอ ดังนั้น การยอมรับและปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ จึงไม่ใช่ความพ่ายแพ้แต่คือสติปัญญา ปล่อยวางไม่ได้แปลว่าไม่รัก บางคนกลัวการปล่อยวางเพราะคิดว่าการปล่อยวางคือการเลิกรัก เลิกผูกพันแต่จริงๆแล้วการปล่อยวางคือการรักอย่างมีเมตตาโดยไม่ยึดติด เราสามารถรักใครสักคนได้โดยไม่ต้องเป็นเจ้าของเขาเราสามารถหวังดีกับใครได้ โดยไม่ต้องควบคุมชีวิตเขา การปล่อยวางในความสัมพันธ์จึงเป็นความรักที่งดงามที่สุด เพราะมันไร้ซึ่งการครอบครองและเต็มไปด้วยความเข้าใจ ปล่อยวางคือการยืนอยู่กับปัจจุบัน คนเราทุกข์เพราะอยู่กับอดีตที่แก้ไม่ได้หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่เมื่อใดที่เรารู้จักปล่อยวางอดีตวางอนาคตและยืนอยู่กับปัจจุบันขณะด้วยใจที่เป็นอิสระ เราจะพบว่าความสงบเกิดขึ้นได้ณที่นี่เดี๋ยวนี้ การปล่อยวางจึงเป็นเหมือนการวางภาระหนักที่เราหอบหิ้วมาอย่างไม่รู้ตัว เพื่อที่เราจะได้เดินต่ออย่างเบาและเบิกบาน ปล่อยวางไม่ใช่การทอดทิ้งแต่คือการวางอย่างรู้ตัว หลายคนเข้าใจว่าการปล่อยวางคือละทิ้งความรับผิดชอบ แต่ในทางธรรมการปล่อยวางเป็นการวางใจ ไม่ใช่วางมือ เราอาจยังต้องทำหน้าที่ ยังต้องทำงานยังต้องดูแลคนรอบข้างแต่เราทำด้วยใจที่ไม่แบกไม่ทุกข์ เพราะเราเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน การปล่อยวางจึงไม่ใช่การยอมแพ้แต่มันคือการเติบโตทางจิตวิญญาณ เป็นการเข้าใจว่าสรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้ว ดับไปไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราได้ตลอดไป แม้แต่ตัวเราเองการปล่อยวางจึงไม่ใช่การทิ้งแต่คือการกลับมาอยู่กับชีวิตที่แท้จริง ด้วยใจที่สงบอ่อนโยนและเข้าใจ ปล่อยวางคือศิลปะของการมีชีวิตอยู่อย่างเบา และมีความสุขได้แม้ไม่มีทุกอย่างที่อยากได้ เพราะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อแบกโลกทั้งใบ แต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้ว่าเราจะวางอย่างไรให้ใจเบา และเป็นอิสระจากทุกข์ได้อย่างแท้จริง ปล่อยวางความกลัว เส้นทางสู่การปลดปล่อยตัวตน ในเส้นทางของชีวิตมนุษย์ล้วนเคยรู้จักความกลัวทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นความกลัวที่จะล้มเหลว กลัวการสูญเสีย กลัวความไม่แน่นอน หรือแม้แต่ความกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็นความกลัวนั้น ไม่ใช่สิ่งผิดปกติไม่ใช่สิ่งเลวร้าย หากแต่เป็นส่วนหนึ่งของกลไกการเอาตัวรอดในธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ทำให้เรารอบคอบ ระมัดระวังและเตรียมพร้อมต่อสิ่งที่อาจเกิดขึ้น แต่เมื่อความกลัวเกินขอบเขต มันกลับกลายเป็นพันธนาการที่ผูกมัดใจเราไว้ไม่ให้เป็นอิสระ การปล่อยวางความกลัวจึงไม่ใช่การปฏิเสธว่าความกลัวไม่มีอยู่ไม่ใช่การแสร้งทำว่าเราเข้มแข็ง แต่เป็นการเผชิญหน้ากับมันด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เราเรียนรู้ที่จะยอมรับว่าความกลัวนั้นเกิดขึ้นได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของจิตใจ แต่ไม่จำเป็นต้องเอาตัวตนในหลอมรวมกับมันไม่ต้องให้มันขับเคลื่อนชีวิตหรือครอบงำการตัดสินใจของเรา ในทางธรรมะความกลัวถือเป็นเวทนาประเภทหนึ่ง เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเพราะจิตปรุงแต่งจากอวิชชาคือความไม่รู้ตามความเป็นจริง เรากลัวเพราะเราคิดว่าเราจะต้องสูญเสียบางสิ่งที่เป็นของเรา ทั้งที่ในความเป็นจริงไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เป็นของเราอย่างแท้จริง เมื่อเรารู้และเข้าใจความจริงข้อนี้เราจะเริ่มเห็นว่าความกลัวนั้นเกิดจากการยึดมั่นในตัวตน ยึดมั่นในสิ่งต่างๆว่าเป็นของเราและการปล่อยวางความกลัวจึงเท่ากับการคลายความยึดติดในตัวเราไปด้วย ลองพิจารณาให้ดีว่าความกลัวมักผูกพันอยู่กับอนาคตสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือผูกกับอดีตสิ่งที่ผ่านไปแล้ว เรากลัวเพราะเราคิดว่าประสบการณ์ในอดีตจะหวนกลับมาอีก หรือไม่ก็กลัวเพราะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในวันหน้าทั้งที่ในความเป็นจริง สิ่งเดียวที่เรามีคือ ปัจจุบัน การฝึกอยู่กับปัจจุบัน จึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราปลดเปลื้องความกลัวได้ เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่เราจะรู้สึกถึงพลังของความเป็นอิสระ ความกลัวจะค่อยๆจางลง เพราะเรามิได้ให้มันเติบโตในใจอีกต่อไป เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ได้รับการรดน้ำมันก็ไม่อาจงอกงามได้ เส้นทางของการปล่อยวางความกลัวจึงเป็นเส้นทางของการรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง เราเรียนรู้ที่จะสังเกตจิตรับรู้ความรู้สึกเข้าใจต้นตอของความกลัวแล้วค่อยๆปล่อยมันไป ไม่ใช่ด้วยความเกลียดแต่ด้วยความกรุณาด้วยความเข้าใจว่า ความกลัวก็เป็นธรรมดา แล้วก็เลือกที่จะไม่แบกมันอีกต่อไป เมื่อเราวางความกลัวลงได้เราจะพบกับอิสรภาพภายในที่แท้จริงเหมือนนกที่ปลดปล่อยจากกรง เหมือนน้ำที่ไม่ถูกขังในภาชนะใดๆ เราจะใช้ชีวิตด้วยความเบาสบาย และเดินทางบนโลกนี้ด้วยหัวใจที่ไม่หวั่นไหวต่อพายุแห่งอารมณ์ใดๆ การปลดปล่อยตัวตนจึงไม่ได้หมายถึงการทำลายตัวตน แต่คือการหยุดยึดมั่นในสิ่งที่เราเคยเชื่อว่าเป็นเรา หยุดปล่อยให้ความกลัวเป็นผู้กำหนดคุณค่าของเรา เพราะในที่สุดเมื่อไม่มีความกลัว เราจะเหลือแต่ความจริงแท้ของชีวิต ซึ่งบริสุทธิ์อ่อนโยนและเปี่ยมด้วยสันติอย่างแท้จริง ความวิตกกังวลเป็นเหมือนเงา ในชีวิตของคนเราความวิตกกังวลเป็นสิ่งที่แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าจะกังวลเรื่องงาน เรื่องความรักเรื่องอนาคตเรื่องเงินหรือแม้แต่เรื่องเล็กน้อยในแต่ละวัน แต่ที่น่าสนใจก็คือความวิตกกังวลเหล่านี้มักเกิดขึ้นจาก ความคิดที่เรายึดไว้มากกว่าความจริงที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน ความวิตกกังวลจึงเป็นเหมือนเงาที่ตามหลังจิตใจที่ยึดมั่นไม่ใช่แสงที่ส่องให้เห็นความจริง ธรรมชาติของจิตที่ยึดติด เวลาที่เรารู้สึกวิตกมักเกิดจากการที่ใจของเราพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เช่น พยายามให้คนอื่นคิดตามเรา พยายามให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน พยายามหลีกเลี่ยงความผิดพลาดหรือความล้มเหลว เราจึงเฝ้าคิดวนไปมา กลัวสิ่งที่จะยังไม่เกิดขึ้นกลัวอนาคตที่ยังมาไม่ถึงหรือแม้แต่กลัวอดีตที่ย้อนกลับมาอีกไม่ได้ ทั้งหมดนี้คืออาการของจิตที่ไม่ยอมวางและไม่ยอมรับ ปล่อยวางไม่ใช่การหนีแต่คือการกลับมาอยู่กับความจริง บางคนเข้าใจผิดว่าการปล่อยวางคือการไม่รับผิดชอบ หรือการตัดใจจากทุกสิ่งทุกอย่าง แท้จริงแล้ว การปล่อยวางในทางธรรมะไม่ได้แปลว่า เราต้องละทิ้งหรือหนีปัญหา แต่คือการเปลี่ยนวิธีถือ ปัญหาเราไม่ต้องแบกความกังวลไว้กับตัวตลอดเวลา เราเพียงทำหน้าที่ของเราด้วยความตั้งใจแล้ว ปล่อยให้ผลลัพธ์ดำเนินไปตามเหตุปัจจัย เมื่อเราเริ่มเข้าใจว่าหลายสิ่งในชีวิตไม่ได้อยู่ในอำนาจควบคุมของเรา เราจะเริ่มเห็นว่าการยึดไว้มากๆนั้น คือภาระเปล่าๆ และเมื่อเรายอมวางภาระนั้นลง ความโล่งเบาก็จะเกิดขึ้นในใจทันที หลุดพ้นจากวงจรความวิตกด้วยสติและการรู้เท่าทัน วงจรของความวิตกกังวลมักเริ่มจากความคิดตามด้วยอารมณ์แล้ว จึงเกิดพฤติกรรมหรือปฏิกิริยา และวนกลับไปคิดอีกครั้งถ้าเราไม่รู้เท่าทันจังหวะนี้ใจ ก็จะติดอยู่ในกับดักของความกลัวและความไม่แน่นอน แต่เมื่อเราฝึกมีสติรู้ตัวว่า ตอนนี้ใจเรากำลังวิตก เราก็จะเริ่มแยกตัวออกจากความวิตกนั้นได้ทีละน้อยจากฉันวิตกกลายเป็น ความวิตกกำลังเกิดขึ้น และในช่องว่างระหว่างความรู้ตัวนี้เองเราสามารถเลือกได้ว่า จะดิ่งลึกลงไปในความกลัวหรือจะยืนอยู่ด้วยความเข้าใจและปล่อยให้ความวิตกนั้นไหลผ่านไปโดยไม่ต้องยึดถือ ฝึกวางอย่างต่อเนื่องแม้ยังวางไม่ได้ทั้งหมด ปล่อยวางไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ทันที และไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จึงจะมีค่า แม้เราจะปล่อยวางได้เพียงบางเรื่องหรือเพียงบางช่วงเวลาก็ยังนับเป็นการฝึกที่มีพลังมาก เพราะทุกครั้งที่เราวางเราได้ฝึกใจให้คลายจากความทุกข์ฝึกใจให้ไม่ผูกพันกับสิ่งที่ไม่จีรัง และในที่สุดเราจะค่อยๆเห็นว่า เราไม่จำเป็นต้องกังวลกับทุกเรื่องเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ความเบาเริ่มต้นจากการวางใจ การปล่อยวางเพื่อหลุดพ้นจากวงจรความวิตกกังวล จึงไม่ใช่แค่การวางมือจากภายนอกเท่านั้น แต่คือการวางใจอย่างแท้จริงคือการยอมรับสิ่งที่เป็นเห็นความจริงตามที่เป็น และวางความอยากควบคุมทุกอย่างลงอย่างนุ่มนวล เมื่อเราทำได้ความวิตกกังวลจะไม่ใช่สิ่งที่ครอบงำใจเราอีกต่อไป แต่เป็นเพียงแขกผู้มาเยือนที่เราไม่ต้องไล่แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเชื้อเชิญให้อยู่ เส้นทางของใจที่เรียนรู้จะวาง ในโลกที่หมุนเร็วและชีวิตที่เต็มไปด้วยแรงกดดันความคาดหวัง และความเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจควบคุมได้มนุษย์เราต่างดิ้นรนแสวงหาความมั่นคง ความสำเร็จและความสุขบางคนเหน็ดเหนื่อยกับการไขว่คว้าบางคนจมอยู่กับอดีต หรือหวั่นไหวต่ออนาคตโดยไม่รู้ตัวในท่ามกลางความวุ่นวายเช่นนี้การปล่อยวาง และการมีสติจึงเปรียบเสมือนแสงสว่างที่นำทางจิตใจให้กลับมาสู่ความสงบเย็นและมั่นคงในตัวเอง การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้การไม่รับผิดชอบหรือการทอดทิ้งความรู้สึก แต่คือศิลปะแห่งการอยู่กับชีวิตอย่างเบาสบายไม่แบกสิ่งที่เกินจำเป็นไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยง และไม่ยึดมั่นในตัวตนจนเกินพอดีขณะเดียวกันการมีสติคือการตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน รู้เท่าทันความคิดความรู้สึก และการกระทำของตนเองโดยไม่ตกเป็นทาสของสิ่งใด ปล่อยวางศิลปะของการไม่ยึดติด ยึดถือไว้ก็คือทุกข์ปล่อยวางได้ จึงพ้นทุกข์คำสอนของพระพุทธเจ้าสั้นๆนี้ง่ายแต่ลึกซึ้งนัก เพราะโดยธรรมชาติของจิตใจมนุษย์มักจะมีความยึดมั่นในรูปแบบต่างๆโดยไม่รู้ตัวไม่ว่าจะเป็น ยึดมั่นในอดีต ย้ำคิดถึงเรื่องร้ายที่ผ่านไปแล้วหรือเสียดายเรื่องดีที่สูญหาย ยึดมั่นในความคาดหวังอยากให้คนรักไม่เปลี่ยนอยากให้ชีวิตเป็นไปอย่างใจคิด ยึดมั่นในตัวตนไม่อยากผิดไม่อยากแพ้ไม่อยากถูกมองว่าไม่ดี การยึดมั่นเหล่านี้เองคือรากของความทุกข์เพราะสิ่งที่เรายึดล้วนเป็นของไม่เที่ยง และการที่เราพยายามทำให้สิ่งเหล่านั้นคงอยู่กลายเป็นภาระของใจที่หนักขึ้นเรื่อยๆการปล่อยวางจึงเป็นการเรียนรู้ที่จะไม่แบกไม่ฝืน และไม่คาดหวังกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม เป็นการยอมรับในความเป็นไปของธรรมชาติและคืนอิสรภาพ ให้จิตใจได้กลับมาเบาสบาย การมีสติรู้ตัวไม่หลงไปตามกระแส การมีสติไม่ใช่เพียงการตั้งใจหรือรู้ว่ากำลังทำอะไรเท่านั้น แต่คือการรู้ตัวอยู่เสมอ โดยเฉพาะเมื่อใจถูกกระทบด้วยอารมณ์ความคิดหรือความต้องการ เวลามีใครพูดแทงใจเรารู้สึกเจ็บ สติจะเตือนว่าเจ็บคืออารมณ์ไม่ใช่ความจริงของตัวเรา เวลารู้สึกไม่พอใจ สติจะไม่ปล่อยให้เราพูดหรือทำโดยขาดการพิจารณา เวลารู้สึกโลภโกรธหลง สติคือแสงที่ส่องให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มาแล้วเดี๋ยวมันก็ไป สติทำให้เรารู้ทันและไม่ตกเป็นเหยื่อของความปรุงแต่งในใจ การมีสติอยู่เสมอจึงเป็นการดำรงชีวิตอย่างรู้แจ้ง ไม่ลื่นไหลไปกับความอยากหรือหลงไปกับความกลัว ปล่อยวางกับสติเดินคู่กันในชีวิตจริง การปล่อยวางจะเกิดขึ้นได้จริงก็ต่อเมื่อเรามีสติพอจะเห็นสิ่งที่ควรวาง และการมีสติก็จะลึกซึ้งและมั่นคงได้ก็ต่อเมื่อเรารู้จักฝึกใจให้ปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น ในชีวิตประจำวันเราสามารถฝึกสิ่งนี้ได้อย่างเป็นธรรมชาติเช่น เมื่อเจอคำพูดที่ไม่ถูกใจ แทนที่จะตอบโต้ให้รู้ทันใจตนและวางมันลง เมื่อรู้สึกไม่เป็นที่ยอมรับ แทนที่จะจมอยู่กับความน้อยใจ ให้กลับมาหายใจลึกๆ และมองเห็นความพอเพียงในตนเอง เมื่อเจอกับความเปลี่ยนแปลง แทนที่จะต้านทานให้ตั้งสติ และเรียนรู้จะปรับตัว การมีสติไม่ใช่เรื่องไกลตัวและการปล่อยวางก็ไม่ใช่เรื่องของนักบวชเท่านั้น แต่มนุษย์ทุกคนสามารถฝึกได้ด้วยการเริ่มต้นจากการรู้และยอมรับความเป็นจริงในแต่ละขณะ ชีวิตที่เบาสบายเริ่มจากใจที่วางและรู้ ในท้ายที่สุดไม่มีใครควบคุมทุกสิ่งในชีวิตได้แต่ทุกคนสามารถควบคุม ท่าทีของใจได้ว่าเราจะอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไรจะยึดมั่นหรือจะปล่อยวางจะหลงไหลหรือจะมีสติ การใช้ชีวิตอย่างมีสติและปล่อยวางไม่ใช่หนทางของผู้แพ้ แต่คือวิถีของผู้ตื่นผู้รู้และผู้เบิกบาน ผู้ที่เข้าใจว่าแท้จริงแล้วความสุขไม่ใช่การได้ครอบครองทุกอย่าง แต่คือการมีใจที่พร้อมจะวางทุกอย่างลงได้เมื่อถึงเวลา ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนความพยายามของมนุษย์ส่วนใหญ่คือการควบคุม ทุกสิ่งให้แน่นอนให้มั่นคงให้เป็นอย่างที่ใจหวัง แต่ยิ่งเราพยายามบีบสิ่งต่างๆให้อยู่ในกรอบแห่งความแน่นอนเท่าไรความเหนื่อยล้าความกลัว และความทุกข์ก็ยิ่งทวีขึ้น เพราะธรรมชาติของโลกนี้ไม่เคยแน่นอนเลยไม่ว่าจะเป็นผู้คน เหตุการณ์เศรษฐกิจสุขภาพความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความคิดของเราเอง ทุกสิ่งต่างแปรเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยไม่มีสิ่งใดที่จะยึดไว้ได้ตลอดไป การปล่อยวางจึงไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการยอมรับความจริง ปล่อยวางไม่ใช่การหนีปัญหา ปล่อยวางไม่ใช่การทอดทิ้งชีวิต ปล่อยวางคือการเลิกแบกสิ่งที่หนักเกินจำเป็น คือการยอมรับว่าบางสิ่งเราเปลี่ยนไม่ได้และไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน คือการรู้จักปล่อยใจให้เบาแม้ชีวิตจะยังมีความทุกข์อยู่รอบตัว ในยามที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปสิ่งที่เราพอทำได้ ไม่ใช่การห้ามลมห้ามฝนห้ามคลื่นชีวิตให้หยุดนิ่ง แต่คือการฝึกใจให้เป็นเหมือนใบไม้ที่ลู่ตามลมแต่ไม่หัก เหมือนแม่น้ำที่ไหลไปตามทางของมันไม่ยึดติดแม้แต่รูปทรงของตัวเอง ความไม่แน่นอนเป็นของธรรมดา ธรรมะไม่ได้สอนให้เรากลัวความไม่แน่นอนแต่สอนให้เรามีสติรู้เท่าทันมัน ไม่แน่นอนคือสิ่งธรรมดาไม่ว่าคนเราจะร่ำรวยหรือยากจนจะดีหรือเลว จะขยันหรือเกียจคร้านล้วนต้องพบกับความเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาไม่มีใครรับประกันได้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่จนถึงค่ำ ไม่มีใครรู้ว่าคนที่เรารักจะยังอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหน แม้แต่ความรู้สึกภายในตัวเราก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา สิ่งที่เราเคยโกรธมากเมื่อเวลาผ่านไปอาจกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย สิ่งที่เคยรักหมดใจวันหนึ่งอาจกลายเป็นเพียงความทรงจำจางๆ ฝึกใจให้เห็นความจริงเพื่อปล่อยวางอย่างมีปัญญา การปล่อยวางในโลกที่ไม่แน่นอนไม่ได้หมายถึงการล้มเลิกความตั้งใจ แต่คือการทำสิ่งที่ควรทำโดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ เราปลูกต้นไม้ด้วยใจที่ตั้งมั่นแต่ไม่ยึดว่ามันต้องออกดอกวันนี้ เรารักใครสักคนด้วยความจริงใจแต่ไม่ยึดว่าต้องได้รักตอบตลอดไป เราทำงานด้วยความรับผิดชอบแต่ไม่แบกภาระเกินกำลังใจ เมื่อฝึกใจให้เห็นความจริงว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงไม่ควบคุมได้ ใจจะค่อยๆเบาลงและความคาดหวังและความโกรธและความกลัว เหมือนมือที่ค่อยๆคลายจากของร้อน เหมือนนักเดินทางที่ยอมวางสัมภาระบางชิ้นลงเพื่อเดินทางต่อได้ไกลขึ้น การปล่อยวางคือของขวัญที่เราให้ตัวเอง ในโลกที่ไม่มีใครการันตีความแน่นอนให้เราได้ เราต้องเป็นคนที่ให้อิสรภาพแก่ใจของตัวเอง ปล่อยวางความคาดหวังที่เหนี่ยวรั้ง ปล่อยวางอดีตที่แก้ไขไม่ได้ ปล่อยวางอนาคตที่ยังไม่มาถึง แล้วอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มหัวใจ